อยากสมัครบัตรเครดิตแพลตินัมกสิกร แต่ว่าไม่รู้ว่าคุณสมบัติมีอะไรบ้าง และสิทธิประโยชน์มีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้นะคะพลอยมาสรุปให้ฟังกัน ที่สำคัญนะคะจะไปบอกวิธีการสมัครกันแบบละเอียดเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยจะมาบอกวิธีนะคะในการสมัครบัตรเครดิตแพลตินัมกสิกรไทยนะคะสำหรับใครที่อยากมีบัตรเครดิตจากทางกสิกรนะ เดี๋ยววันนี้นะคะพลอยจะมาสรุปให้ฟังกันนะคะ ถึงคุณสมบัติของคนที่จะสมัครได้นะคะแล้วก็สิทธิประโยชน์ต่างๆค่ะ ที่สำคัญนะคะต้องบอกเลยว่าบัตรเครดิตใบนี้นะคะ เงินเดือนเริ่มต้นเพียง 15,000 บาท ก็สามารถที่จะสมัครกันได้แล้วค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วเลยก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าวันนี้นะคะใครอยากจะสมัครบัตรเครดิตแพลตินัมกสิกรนะคะ ก็สามารถกดผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะพลอยเนี่ยมีการทิ้งลิงก์การสมัครเอาไว้ให้แล้วนะคะ ทั้งในตัว description แล้วก็ในตัวคอมเมนต์เลยค่ะ สามารถกดผ่านลิงก์ด้านล่างนะคะ แล้วเราเนี่ยก็จะเด้งเข้าสู่แอปกสิกรกันนั่นเองค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีสมัครกันนะคะ เดี๋ยวพลอยเนี่ยมาสรุปสิทธิประโยชน์นะคะ ของบัตรใบนี้ให้ฟังกันก่อนดีกว่าค่ะ โดยบัตรเครดิตใบนี้นะคะกับบัตรที่มีชื่อว่า Platinum นะคะกสิกรไทยค่ะ โดยต้องบอกเลยนะคะว่าบัตรใบนี้เนี่ยเหมาะแก่การเป็นบัตรใบแรกสำหรับทุกคนเลยนะคะเพื่อนๆนะ โดยเงินเดือนเริ่มต้นนะคะเพียง 15,000 บาทนะคะก็สามารถที่จะสมัครกันได้แล้วค่ะ โดยใครที่มีเงินเดือนเริ่มต้นแบบนี้นะคะก็สามารถกดสมัครกันได้เลยนะโดยสิทธิประโยชน์นะคะของบัตรใบนี้นะคะก็ต้องบอกเลยนะคะว่ามีเยอะมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใช้จ่ายนะคะทุก 25 บาทนะคะจะได้เท่ากับ 1 คะแนนนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังมีบริการห้องรับรองนะคะ Miracle เราให้ด้วยนะสำหรับเวลาใครที่ไปสนามบินนะคะ ก็สามารถไปใช้เรากันได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังมีการฟรีประกันการเดินทางต่างประเทศนะคะเพื่อนๆสำหรับใครที่ไปต่างประเทศเนี่ยตัวนี้ก็มีประกันการเดินทางกันอยู่ด้วยนะ และสุดท้ายเลยนะคะ บัตรใบนี้เนี่ยทำจากวัสดุรีไซเคิลนั่นเองค่ะ บอกเลยนะคะว่าสิทธิประโยชน์แบบแน่น ๆ เลยนะ ใครที่อยากสมัครบัตรเครดิตใบนี้นะคะ ก็สามารถกดผ่านลิงก์ด้านล่างของพลอยกันได้เลยนะพอเพื่อนๆนะคะ กดผ่านลิงก์ด้านล่างไปแล้วนะคะ จะเด้งเข้าสู่แอปพลิเคชันนะคะ K-PLUS นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นหน้าในการสมัครบัตรเครดิตค่ะ โดยถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจบัตรเครดิตที่พลอยบอกในวันนี้นะคะ คือตัว Platinum กสิกรไทยนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกตัวบัตรใบนี้กันได้เลยค่ะ เท่านี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถที่จะสมัครบัตรเครดิตจากทางกสิกรได้แล้วนะ บอกเลยว่าวิธีการสมัครออนไลน์นะคะง่ายมากๆเลยเพื่อนๆเนี่ยสามารถสมัครเองได้เลยค่ะ โดยสามารถกดผ่านลิงก์ด้านล่างนะคะที่พลอยทิ้งเอาไว้ให้ในตัว description แล้วก็ในตัวคอมเมนต์กันได้เลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าง่ายมากๆเพื่อนๆเองก็สามารถทำได้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็เอาวิธีดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยใครที่อยากสมัครบัตรเครดิตกสิกรใบอื่นนะคะ สามารถไปฟังสิทธิประโยชน์ของบัตรใบอื่นนะคะในช่อง Alochar Channel กันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็เอาคลิปดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย